เราจะให้ดูกฎสำคัญนะฮะ ท่านจับตาให้ดีนะฮะท่านผู้กำกับทั้งหลาย เดี๋ยวนี้มันมีกฎความปลอดภัยในการเผชิญเหตุนะฮะท่านจำไว้นะฮะ กฎเจ็ดข้อของนิวฮอลเลยผมจะเล่าให้ฟัง
ครับสวัสดีครับหนึ่งเก้าหนึ่งนครปฐมดาบตำรวจอดิศรแจ้งเหตุอะไรครับ
ฮัลโหลครับพี่ มีชายแสดงพฤติกรรมแปลกๆที่เดินมาท่ารถเนี่ยไม่รู้ พฤติกรรมแบบลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้อะพี่
ชายต้องสงสัยมีอาวุธนะครับตอนนี้อยู่บริเวณไหนครับ
บริเวณท่ารถพี่ท่ารถมอศิลปากรนะพี่
ท่ารถหน้ามศิลปากรนะครับ เดี๋ยวขอทราบลักษณะการแต่งกายด้วยครับ
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีดำพี่กางเกงสามส่วน แล้วก็รองเท้าแตะพี่ทรงผมไฮไลท์สีทองครับ
ผมสีทองนะครับตอนที่เห็นนี่เห็นอาวุธปืนบริเวณส่วนไหนของร่างกายครับ
มันตรงตรงทางด้านขวาพี่ นะเป็นอาวุธปืนนะพี่อาวุธปืนสั้น
ตรงเอวด้านขวานะครับอยู่ในเสื้อด้านในเสื้อนะครับ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พร้อมนะครับหมายเลขโทรกลับครับ
ศูนย์เก้าห้าครับพี่
ศูนย์เก้าห้าครับ
ห้าศูนย์แปดครับ
ห้าศูนย์แปดครับ
สี่สามสี่สี่ครับพี่
สี่สามสี่สี่นะครับอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งได้รับข้อมูลเรียบร้อยนะครับจะแจ้งเจ้าหน้าที่สายตรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับครับ
การรับแจ้งเหตุเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะตามหลัก ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะฮะเห็นไหมเขาถามนี่เพื่อถามความรายละเอียด นี่คือสำคัญนะท่านต้องถามให้ครบครับ
เมืองตรวจสอบชายต้องสงสัยมีอาวุธปืน เหตุเกิดบริเวณหน้า ท่ารถโดยสารหน้ามศิลปากร ลักษณะผู้ต้องสงสัยสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงสามส่วน ทำผมสีทองไฮไลท์ ผู้แจ้งแจ้งว่าลักษณะ พกพา
ทำไมมาจอดห่างเหลือเกิน ท่านรู้ไหมฮะว่าทำไมเขาจอดห่างครับ ตำรวจเดี๋ยวนี้นะเราไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่นะฮะ เรามาถึงเนี่ยเราต้องมาอยู่ในภูมิที่ได้เปรียบ จุดที่อยู่ต้องปลอดภัย อ๋อเป็นหลักใหม่ฮะ หนึ่งอย่ารีบอย่าร้อนไปปรากฏกาย ไม่จำเป็นฮะ สองต้องประเมินค่าอันตรายว่าเขาทำอะไร สามรอกำลังสนับสนุนนะ รอไม่ได้คุณต้องถอยออกจากเหตุการณ์เขายืนเนี่ยไม่ใช่ว่าเขากลัวนะครับ แต่นี่คือเขาก็ประเมินตามกฎของนิวฮอลล์ กฎแห่งความปลอดภัยของตำรวจในการเผชิญเหตุครับ
มีบุหรี่ดูดป่ะเนาะ
เมืองรับทราบเป็นเขตห้าเขาเจ็ดกำลังเมืองสองศูนย์ จากเมืองเลย เมืองสองศูนย์จากเมือง สองศูนย์เขตตัวที่ห้าพบผู้ต้องสงสัยบริเวณท่ารถหน้ามศิลปากรขอว่าเจ็ดกำลังเสริมเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง เขาจะ action อะไรเขาจะทำอะไรต่อไปเขาต้องการกำลังเสริมเขาเรียกนะตามหลัก
พี่ตำรวจเขามาทำอะไรกันเนี่ยพี่
เขาจะเริ่มตัดสินใจเข้าระงับเหตุ
ตรวจปกติแล้ว
โดยการมีการพูดคุยให้สัญญาณ ชี้ไปที่เป้าหมายตามที่รับแจ้ง Target ความทั้งตัวเขาเป็นยังไง อันที่สองประเมินเรื่องมือ ประเมินสิ่งแวดล้อมประเมินอากัปกิริยา เขาเรียกว่า target discrimination ห้าขั้นตอนในการประเมินภัยคุกคาม การหรือ Combat L อ้าว
เฮ้ยพี่ไปไหนกันเนี่ยพี่
คนที่วิ่งไปเป็นไงครับไม่รู้ว่าเป็นใครเป้าหมายสงสัยต้องมีการตรวจค้นครับไม่ใช่ปล่อยไปเลยเราไม่รู้ว่ามีคนร้ายอยู่นี้หรือเปล่าแม้ประเมินดีแล้วอาจจะคนนี้ไม่ใช่คนร้ายก็ได้
มีอะไรครับพี่
ดูการเจรจาครับ
พี่ผมจะกลับบ้านสุพรรณเนี่ยพี่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
นะมีการเจรจา Combat L Contact Cover รักษาระยะห่าง ยี่สิบเอ็ด ฟุตกฎแห่งความปลอดภัย รักษาระยะห่าง ยี่สิบเอ็ด ฟุต สังเกตดูเอวตุงๆเห็นไหมฮะ เอ้าปุ๊บ ท่านเห็นไหมฮะหายใจครับหลักโฟซีครับเมื่อมีหลังการยิงหายใจหายใจขึ้นเข้าที่กำบังตรวจสอบอาวุธปืนตรวจสอบปืนพอไหม นะครับสื่อสารครับถามเพื่อนเป็นไงบ้าง นี่คือหลังการยิงครับ ต้องหายใจลึกๆครับหลักโฟซี ดูเป้าหมายครับ เพื่อนโดนยิงครับ ยังเข้าไม่ได้ตรงนี้
จ้ามูลนิธิจากเมือง
เป็นไงครับ
มูลนิธิ
คนร้ายยังขยับอยู่
มีผู้รับบาดเจ็บ
สื่อสารตลอดหายใจลึกๆหายใจลึกๆตามหลักโปรตีครับ
บริเวณท่ารถเมล์หน้ามศิลปากร ดูรับบาดเจ็บเขาขอทุกท่าน
คนร้าย ปิดต้องครับ แต่งั้นทำไงครับ คนร้ายแน่นิ่งไปแล้ว นะ ชุดหนึ่งเข้าไปช่วยเหลือครับ ตามหลัก ที ทริปเปิล ซี Tactical Combat นะครับเกี่ยวเรื่องการช่วยเหลือขั้นพื้นฐาน จากการต่อสู้ นะเข้าไปเคลียร์เรื่องอาวุธก่อนครับดูนะครับเขาเคลียร์เรื่องอาวุธครับ ที ทริปเปิล ซี ครับ Tactical Combat Casualty Care ที ทริปเปิล ซี สายยูนิเก้รัดขาห้ามเลือดครับ ตำรวจมีพร้อมห้ามเลือดเพื่อนเข้าไปช่วย คนหนึ่ง cover คนหนึ่ง contact ทำไมครับจะยิงซ้ำหรือยังไงไม่ใช่ครับเก็บปืน เช็คเอส ยังหายใจโรยริน ซี พี อาร์ ครับ นี่คือหลักครับ การปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุขั้นพื้นฐาน ที ทริปเปิล ซี ครับ คนร้ายต้องปลอดภัยประชาชนก็ต้องปลอดภัยครับ เนี่ย ซี พี อาร์ ไปเลยครับ จนกว่าจะหมดแรงครับจนกว่าหมอจะมา นี่คือสิ่งยุทธีพื้นฐานนะ นะครับตำรวจจะมี ยูนิเก้สายรัดเลือด มีอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับมีครบนะเดี๋ยวนี้ตำรวจตำรวจภูธรภาคเจ็ด พระรองปรัชญาสั่งชัดเจนฮะ ต้องครบฮะตำรวจเราต้องมีแล้วต้องพร้อมใช้ด้วย และก็ใช้ให้เป็นด้วย